เอ็ม วันนี้แผนเดินทางยังไงบ้าง
วันนี้เราจะเดินทางไปที่หลวงน้ำทาครับเดี๋ยวว่ามีโปรเจกต์ใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
<laughs> มันเป็นแผนใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นแผนใช่ไหม
เป็นแผนเป็นแผน
เออเออ
ยังไม่รู้เลยว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้พายุเข้าด้วย
นั่น
บินช่วงนี้
โอ้โห
น่าเป็นห่วงเยอะ
น่าเป็นห่วงอยู่นะ อ่าวันนี้เราไปกันกี่คนครับ
ตอนนี้เราไปกันสามคนครับ
นะ
ไป
สามคน ไหนก็เห็นเห็นมีแต่สองคนนี่
อีกคนนึงหายไปไหนก็ไม่รู้
สงสัยสาวหิ้วไปแล้วมั้งเออนะน่ากลัวจัง เออ
ตอนนี้คนเยอะมากเลย
นะวันนี้คนเยอะมากเลยนะโอ้โหแน่นเลยเนี่ย แน่นเลยนะครับ แน่นเลยครับวันนี้ เราบินกี่โมงครับ
เราได้ไฟล์ตอนบ่าย
กี่โมงฮะ
ครึ่งครับ
บ่ายโมงครึ่ง
รอตอนนี้รอเครื่องอยู่
รอเครื่อง
อีกหนึ่งชั่วโมง
อีกหนึ่งชั่วโมงนะอ่าอีกหนึ่งชั่วโมงเดินทางนะครับยังไง อีกคนมาแล้ว อีกคนมาแล้ว อีกคนมาแล้วหนุ่มรอหนุ่มรอหนุ่มรอจากเวียงจันทร์
ผู้ร่วมชะตากรรม
ผู้ร่วมชะตากรรม <laughs> ผู้ร่วมชะตากันนะครับนะทุกคนนะครับนะ <laughs> วันนี้เรามีโปรเจกต์ใหม่ ๆ นะครับ ก็เลยชวนน้องๆนะครับ ไปที่หลวงน้ำทานะ จุดหมายก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของภูเวศภูคำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าปลายทางของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะตอนนี้ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่พายุเข้านะครับ แน่ๆ ไม่รู้ว่าจะถึงไหมนะครับต้องรอ
ต้องถึง
ต้องถึง
ไม่ถึงไม่ได้
ไม่แวะข้างทางนะ
ครับ
ไม่แวะเติมน้ำมันใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ โอเคครับงั้นก็เอาตามนั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถึงใกล้ๆการเดินทางเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนะครับพร้อมพร้อมสำหรับการเดินทางเอ็มรู้ไหมหลวงน้ำทามีอะไรดี
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เลยทำไม
ครับไม่เคยไปเคยไปแค่ครั้งเดียว
โอ้ยก่อนไปต้องศึกษาก่อนดิ
ต้องไปรู้เอา
อ๋อเซอร์ไพรส์เลยใช่ไหม
ใช่
เออเดี๋ยวได้เซอร์ไพรส์จริงๆนะหลวงน้ำทาเนี่ยเด่นๆมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือธรรมชาติ อย่างที่สองก็คือชนเผ่านะครับ
เผ่าอะไรครับ
เอ่อมีที่พี่ให้เลยก็คือลาหูหรือว่ามูเซอร์
ผู้โดยสารของ
ได้ยินไหม
สายการบินลาว
เคยรู้จักไหม
คิววีหกศูนย์สาม
แล้วก็อะไร
เดินทางไปยังหลวงน้ำทา
แลนแตน
กรุณาเข้าติดต่อ
สวย
พัวพันกับพนักงาน
เซ็กซี่
อีกแล้วอีกแล้ว
จริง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 
เราจะได้เห็นแลนแตน
นี่เห็นไหม
อันนี้ลงได้ใช่ไหม
เรียกชื่อเอ็มแล้วเนี่ย
ลงได้ใช่ไหม
เรียกชื่อเอ็มแล้วเนี่ย
ท่านส่งประสงค์ประจำ
นี่ชื่อเอ็มนะนี่ เห็นไหมนี่ เพลินหรือเปล่า อืมเออน่าจะเพลินน่าจะเพลิน อ๋อ ไม่รู้เอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่านี่ นั่นนี่นี่คุณสมรุ
กรุณาเข้าติดต่อพัวพันกับพนักงานสายการบินของพวกเราที่บ่อนในที่สถานีไว้ ขอขอบใจ เชิญทราบเชิญทราบขอประชาสัมพันธ์ถึงท่านขุนโสมานนท์ ท่านขุนโสมานนท์
คัน
ผู้โดยสารของสายการบินลาวโดย
ต้องหยุดใช่ไหม
วีหกศูนย์สาม
อ่ะพี่โจครับตอนนี้มีปัญหาอะไรครับ
อ๋อ พอดีกระเป๋าของเอ็มเหมือนเนี่ย เขาบอกว่ามียาเสพติด
เฮ้ย
<laughs> ก็เลยไปไม่ได้ ก็เลยโทร
เชิญทราบเชิญทราบเพื่อความเป็นระเบียบ
นี่เดี๋ยว
ครับ
และความปลอดภัยของสนามบินสากลวัดไต
เขาประกาศ เอ็มเนี่ยเขาบอกว่ามียาเสพติด
กรุณาอย่าจอดรถของท่าน
เอาแล้ว
อยู่ด้านหน้า
เติมมาแล้วใช่ไหม
นาที
หน้าลูกหน้าเมียลอยมาเลย
โอ้
จะถูกเรียกมาตักเตือนและปรับใหม่ตามระเบียบการ
มีแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่โดน เจ้าที่ก็เลยให้ให้มาดูอีกรอบ
Attention please. For airport orderliness and security reasons,
เสียเวลาแป๊บนึงครับ แล้วก็
please do not park your cars in front of terminal
ครับก็ ต้องมาออกก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
over five minutes.
เดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวเจ้าที่มา
Violators might be prosecuted and penalized.
เนี่ย วันนี้เราโดนไปสองลำ
请注意，
นี่ลำหนึ่ง
为维护万象机场安全与秩序，
นี่แบตเตอรี่ห้าก้อน
在候机楼前，
แบตเตอรี่แบตเตอรี่สองก้อน
车辆停靠时间不得超过五分钟，
นะครับแล้วก็ อีกมัดหนึ่ง
违者将处以罚款。
เอาเดี๋ยวครับ
안내 말씀드립니다. 공항의 질서 유지와 보안상의 이유 로 터 미널 앞에 삼 분
เพิ่นเพิ่นจะมากวดบ่
สองอันสองอัน คืออยู่ในกระเป๋า
สรุปแล้วว่า
หิ้วหิ้วหิ้ว
หิ้ว
หิ้ว
ต้องหิ้วใช่ไหม
ต้องได้หิ้วไอ้
ต้องได้หิ้วเอานะ
แม่นแล้ว
โอเค ต้องได้หิ้วเนาะ
ขอแท็กกระเป๋าแท็กกระเป๋า
อ่าเอาแท็กกระเป๋าแน่ ต้องได้หิ้ว <laughs> ไปมารอบโลก <laughs> แต่เจอกันบินลาวครับ ต้องได้หิ้ว เป็นความปลอดภัยครับ
เฮามันบ่คือกัน
อ่า
แม่นแล้ว
แมนแมนแมน
เงินเฮามันต่างกันได
ยนต์เฮารับประกันบ่จอดกลางทางเนาะ
บ่จอด
เออบ่จอด
ไอ้ใช่จอดเหรอไอ้ใช่จอดเหรอ
เออพยาแล้วสนะ
แค่นี้สองอัน
อ่าหิวเลยเนาะโอเค
ออกเลยสิ
ออกแล้วครับ อืม
กอดเด้อ
เจ้า ขอบใจ ขอบใจหลาย
ก็ต้องหิ้ว
ๆ สุดท้ายต้องหิ้ว โอ้ สุดท้ายแล้วต้องหิ้ว ก็เพื่อความปลอดภัย ไปมาฮอบโลก <laughs> แต่ว่าไปหลวงน้ำทาได้หิ้วเอาว่าซั่น <laughs> ก็จำเป็นแหละเนาะอืมอ่ะบ่เป็นหยังแข็งแรงอยู่ หิ้วสองอันสบายเพิ่นว่าอ่ะสบายไหมเอ็ม
ตอนนี้ยังสบายอยู่
<laughs> ตอนนี้ใช่ไหม ตอนนี้ยังสบายครับ
ดีนะมีแค่สองกระเป๋า
อ่า ดีที่เอามาแค่สองลำ เออ ทุกทีนี่ห้าลำ แต่นี่สองลำชิวๆ <laughs> หิ้วเอา แน่มันก็ต้องอย่างนี้แหละเนาะหมู่เพื่อนทุกคน <laughs> การเดินทางก็ย่อมมีอุปสรรค แต่ละสายการบินก็สิบ่คือกัน มาสายการบินลาวเฮานี่เพิ่นว่าหิ้วเอาเด้อเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นให้หิ้วเอา <laughs> อ่าอ่ะแท็กใหม่แท็กใหม่ นี่สองลำนี่แหละ ปัญหา อืม มาวิกทั้งคู่
ปวดแล้ว
อ่ากระเป๋ากดอีก ย่านย่านย่านเจ้าลงไปเมื่อกี้ จับยัดขึ้นมาใหม่เด้ ได้ โอเค เรียบร้อย
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน เขาบอกว่าให้กลับบ้าน
โอ้โห
โอ้
ดีนะโดน
<laughs> อืม
ถ้าเจอข้าวหลามแล้วเรียบร้อย
เจอข้าวหลามเรียบร้อย <laughs> ฮะก็เป็นเรื่องปกติของการเดินทางนะครับ อาจจะมีราบรื่นบ้าง แล้วก็อาจจะราบอย่างเดียวไม่ลื่นก็มีนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวนั่งรอขึ้นเครื่องอีกแป๊บหนึ่ง
เหนื่อยเลยขนาดเดินแค่นี้นะเนี่ย
เดินแค่นี้ แค่หลงน้ำทานนะเนี่ย <laughs> ทางนี่ก็สิแบบบ่ค่อยราบรื่นปานใด <laughs> ถ้าย้อนโดนสองหน่วยนี่แหละ ยังบ่แล้วอีกย้อนบัดนี่เนาะดีเลย์อีกบาดนี่โอ้ย เอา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 ต้นทางอาจสิบ่ดีปลายทางอาจสิดีก็ได้ <laughs> ไอ้โง่ตัว
เดี๋ยว
อากาศ ก็บ่ปานใดย่านอย่างเดียวย่านเมฆดำๆนี่แหละนี่ อ่าฟ้าดำๆบ่ปานใดครับฟ้าแจ้งๆคือทางไปปากเซล่ะใครแน่ อ่าทางไปปากเซ แต่ว่าแต่ว่าขึ้นเหนือนี่จักดำๆหน่อยหนึงเด้อ ห้าปีใช่ไหมครับ แอมเท่าไหร่ ห้าสี่ อันนี้อ่ะเดี๋ยวดูก่อน ที่เดียวกันหรือเปล่า เอาสิบห้าเอโอ้นั่งที่เดียวกันหมดเลย ตอนนี้มันก็สีแบบ นั้นๆหน่อยนึงนะอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งพอกันหลวงน้ำทาเด้อ ฮอดแล้วหลวงน้ำทา มามาฮอดแบบอากาศ <laughs> บ่ค่อยดีปานใดแต่ก็เดินทางปลอดภัย เดี๋ยวมื้อแลงเราสิ พาหมู่เพื่อน ไปเลาะไปเลาะตลาด หลวงน้ำทา แม่นบ่ เออแม่นบ่ <laughs> ไปหิวข้าวเลยเด้
Gonna be alright. Never gonna leave your side. It's gonna be alright. Everybody falls down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get, gotta get up. Gonna make it through this time. Everybody falls down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get, gotta get, gonna make it through this
สนับสนุนการเดินทางโดย